ออกแล้วครับ น้องทับทิม ตัวแม่ครับตัวแม่ ออกวันสามทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่งยางออกมา ออกแล้ว นี่ครับออกแล้วครับ ลูก kf 31 ตัวแม่นะครับ ถ้าเขากินนมก่อนนะครับ ถ้าเขาลุกขึ้นกินนมได้ก่อน ตัวแม่นะครับ นั่นนะครับ พี่เบิ่งแล้วนะครับ แม่เขาอันนี้ อันนี้อายเขา ทองแดงบักคีดื้อ อันนี้ทับทิมสมาชิกใหม่ ผมเขียนกำหนดคลอดไว้ผมไล่ใหม่นะครับวันที่เจ็ดนะครับ ออกวันที่หก ถือว่าก็ โอเคแน่อยู่นะครับหัวมุดเคยพูดแล้วเดี๋ยวไปเอาออกก่อน จะข้าวนะครับ นี่ครับ หน้าสีแดงนะครับสวยอยู่นะครับ